มันมัดจะน้อยหึน ค่ำเลย เบอะเลย เล็บมอง
เข้าแดงหมด แต่ตาเดียวดิบ่ หมดแต่ตาเดียวนี่
พ่อบอกกา เบิ่งเพิ่นเจ้าเบิ่ง ฮะ นี่เลย ตุกาจุกเปล่า
แบบเรือตกใส่กระเป๋า
ตกเลย
ฮะ ชัน
ตุกาจุกเปล่าเลย
ลกเสือกระมัด มันมัดมีได้อีเด้ ลกเสือกระเป๋าป้าไว้แล้วก็ ดำ มีได้มัด
โอ้ตายเลย กาสัญญาดำเลย
เห็นหมูดำหน้าเลยอย่าดำนำ <laughs> เพื่อก็จะแหลก เคยแกขี้คาน อีให้อายนั้นอยู่มองใดจังใดก็บอกอายเธอลาเด้อ ความเจ็บต้องเด้อก็ต้องเจอ เมื่อเธออยากเขา
lại như thế vừa lại lại lại.
ที่ให้ดูข้างนอกข้างใน ข้างใจเจ้าอายก็เอา
เนื้อลายอยู่เจ้าดำห่าง
พ่อจะไม่มุ่นนะ
อ่า แถวห้องก็ดำห่าง แถวเทิงก็ดำที่ ฉันบ่ได้เข้าบอกให้
หน้าก็พ่อที่จะระเบิดจะดำห้างเลย
อ้าว
เมื่อยเลยมัน ดำห้างมันแปลว่า
ดำห่างมันบ่ได้เข้าได้
เกี่ยวกันแล้ววะ
พี่กายนี้ได้หอดรอยสอบเนาะ รอยสอบรวมทั้งกับ ข้าวปูบ่
ร้อยปลายพุ่นร้อยปลายพุ่น
ร้อยไปร้อย
รถไป
เก้าร้อยเจ็ด
ปีนั้นแหละได้200
ปีเลอร์ได้200
ตู้ดิ
ป้อ200หน้าด้วยดิได้200
โอ้ยก็เฮ็ด ก็ค่าเงินได้กว่าอีก200
เข่า
แต่บ่ขายพร้อม
ขายเขา พอได้ขาย ดำหน้าเอ็ดนา ปีหนึ่งก็ได้หด200ป้า
เธอป่วยหลายๆพุ่น
หน้าเขาเต้4-500
อ๋อเท่า400-500ศอก
ได้ มันโจน้อยได้หาหัวโจ ดำนี้ยัง บนหัดชุดแล้ว
ทางบ้านบัดแห่งคนละ200-300
อ๋อตัว
400-500
นาเก่ง
แถวนั้นหลายอีหลี
อ๋อปั้นเนื้อพูดที่เพิ่มหน่อยไว้ เดี๋ยวท่านพายก็พอ
หน้ามีต้องเอ็ดขายหน้าจึง สบายดีสบายดี สบายดีท่านผู้ชมและผู้ฟัง
ที่นาง ว่ามัน บ่เคยได้ทั้งร้อยเทื่อ
นี่ก็มึงเว้ย
บ่
นาที่บ่นับแล้วนากัน มันกวง
น้อยละว่าเนาะ
บัน พี่กายนี้ได้แต่เขาอะ
มันเป็นอะไรมัน แนวเขาบ่
เป็นดิน
ดินบ่งาม
มันดินทรายต้น
ดินภูดินผา
ดินทรายผง
แถวพุนเอ็ดอย่างโอ้เบบี้แถวพุน
ต้อง
เนาะ มันได้
มันเป็นดินก็เป็นดิน ทรายแบบนี้ ถ้าดินทรายนี่ งามนานะ
ปิดไปทางอื่น
ทรายเป็นตุ่ม เกิดนาดินทรายเป็นดิน ดำดิน แห้นะ เรียกง่าย
เปิดนาใหม่ เปิดนาดินใหม่
แต่คุณเขาพูดแต่อย่างอะ อย่าง
ปีนั้นเฮ็ดสองทุ่งยังบ่ได้ร้อย
ก็
ทุ่งละ4 เฮกตาร์
ไม่ได้เนาะ
ได้แต่80เป่า
80เป่าก็เลิกเรือละ
งาม 60 ปีหลังได้10เป่าน้ำท่วม
อืม
ท่วมเป็นเดือน นิดเดียวเข้าที่ให้ เข้า10เป่าเป็นนาน จะไปซื้อเข้ากิน
น้ำท่วม
เอ็ดนาปีหนึ่งได้200สอบ
น้ำท่วมนะ ทุกปีน้ำท่วมก็ท่วมก็ท่วมไว้ท่วม
โทมนะโทมแต่นะ
มันระบายไปทันเนาะน้ำอืม
น้ำประกัน
น้ำใหญ่หลาย
น้ำเท
น้ำใหญ่
แม่น้ำใหญ่ ใกล้แม่น้ำใหญ่
ขนาดปีกายนี้บ่มีฝนยังท่วมน้ำเขื่อน
อืม เขื่อน เขื่อนไฟฟ้าเวียดนะ
ใกล้เขื่อนนี้
อืม โคตรเกือบไว้นี่ยังไง
สาวดิน เฝ้า หยังลกเด้อ แล้วปิ้งเป็ด เฮามือแรง มาเด้อมาเด้อมากินปิ้งเป็ดมือแรง มาดำนาซอยแน่ รีบเลย <laughs> อายกันเลย มาดำนาซอยเด้อเด้อทุกคนเมื่อยแล้วทั้งที สาวดิน ไปเที่ยวทะแขก ไปทะแขก เดี๋ยวไปทำนางเอ็น ยังบ่เคยไปทำนางเอ็นจะเถื่อทุกคนเลย
มอง
อยากไปถ้ำนางแอ่น นามีติสิว มาปิ้งเป็ดมือแรงปิ้งสู่กิน อุ้ย เสร็จแล้ว รับตกหนังเลยเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิง โอ้พ่อบักน็อต เบิ่งเนี่ยทุกคนอายสาวเมลี่ทุกคนเลย เอา <laughs> โอ้อายสาวเมลี่กันเลย เดี๋ยวจะลงดู
น้ำมันตื้นพวก
บักน็อตเฮ็ดซื่อๆน็อต น็อต ลูกชายเพิ่นบ่เห็นซื่อดอกทุกคนเอ้ย ลงน้ำ ทำแอนอ้ายได้1,500,000วิวเลยเด้เสียดาย พ่อนางเอกสาไป โน โอ้ <laughs> นางเอกของสองบ่เนี่ยฮะ แบบธรรมศาสตร์บ้านๆนี่ก็สิมาถ่ายเอาอยู่บ่ เป็นตามขนาดเลย <laughs> คันไปทำแอนและส่วนเฮาเนี่ยเด้อเฮาก็สิไปคือกัน ไปมัดก่อ FC ทุกคน ดำหน้ามืดมือ นี่มีฮอต ลาถ่ายคลิป บ่ได้อัดอันแบบว่าถ่ายคลิปแนะนำตัวให้ซ้ำ เพราะว่าโลกามืดมือดำหน้ามืดมือเนาะนี่ก็ โหเบิ่งสภาพหน้านะ <laughs> สาวดินเป็นตำหมวนข้างหน้า คือบ่ปะ ป่าทื่ออยู่บ่ ลงมองเอาปลา โอ้ยมีได้ยินซ้ำ
นัด เด้อมาเด้อ มาอาบน้ำ
ของอีกดัก บักบัก บัก บักบัก
มาแม่มาแม่
<laughs> ห้องหลานทุกคนเอ้ยห้องมาอาบน้ำ
มาเด้อมาเด้อมาอาบน้ำเด้อ
ก็สภาพนะ คอมเมนต์เลยทุกคนเยอะอ่าน อยากสิอ่าน โอ้มุมทางผีแจง อึบ โทรศัพท์ตกน้ำแล้วแหละ มีแต่หางนกอยู่กงโมงนะ ยิงนก ยิงนกกับปิง
นก
ยิงเยอะนกเฮ้ยบ่เคยกินนก
อ้าวนกกระจอก
บ่เคยกินนก กินนกไม่เป็น เคยกินแต่หมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ เผา
จ้าไข่
ไข่ได้
น่ะ
ไข่ได้ มีแต่หักนกนะ นกกังแกอยู่เฮินอัน อยู่เฮินเหน่งนกกังแก บ้าโต เฮ้ย บางคนก็ลาบก้อยนกก็ได้ บางคนก็ได้ พี่ชายกลับมาช่วยแล้ว ดีใจเด้อเด้อ แม่นทุกคนอ้ายซาวเมลี่เพิ่นลงมาพักเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่บ่อคำเซโปนเนาะทุกคนเฮ็ดเวียกนำบริษัท พี่เลิศนะ ไข่เป็ดมันไข่นะฮัน14มื้อแล้วเพิ่นลงมาพักเทื่อหนึ่งทุกคนเอ้ยอ้ายซาวเมลี่นะ เพิ่นมีครอบครัวแล้วเนาะเพิ่น มีลูกคนหนึ่งแล้ว ลงมาพัก14เฮ็ดเวียก14มื้อแล้วลงมาพัก อาทิตย์หนึ่งทุกคนเพิ่นนะ พอดีถึกช่วงโอกาสเพิ่นลงมาพักก็เลยดำนาซอยเนาะ ได้ยินแต่เสียงรถไถทุกคนเอ้ย เขาไถนาดำนา ยามนี้เป็นยามนาเนาะทุกคน โอ้สภาพ กับแบบนี้แหละทุกคนเอ้ยคนเฮ็ดเวียกเนาะ ดำนาแล้วยังนอ สู้ๆนะครับน้องละเมลี่ขอบใจเด้อทุกคน ขอบใจ FC ทุกๆคนเนาะเดี๋ยวเมลี่สินับก้าที่ สาวเมลี่อันลกเนาะ ลกกับเขาอ้ายเพิ่นนะว่าสิได้จักมัดเนาะทุกคน เดี๋ยวสินับให้เบิ่งเนาะ100มัดอยู่บ่
มัด หกมัด
10 10 20 30 40 50 58มัด
อยู่พุ่นสองมัด โอ้ นับแล้วมันงง
58มัด นับไปไป
70 มัด
ทักทายสบายดีสามิลี่โดยสบายดีเด้อทุกคน ลูกสาวไห้สาวนา ยังหลาย บอสีไปดำ สีดำแล้ว ยังหลายมือบอสีดำแล้ว ยังหลายมืออยู่ทุกคนประมาณครึ่งเดือนพุ่นเลยเนาะ ประมาณครึ่งเดือนเนาะทุกคน จึงสิดาแล้ว ได้หกได้58มัดทุกคนมื้อนี้ สาวมิลี่ลกเด้ ไข่เป็ด ได้ไข่เป็ดทุกคน เป็ดไปไข่อยู่กอนไม้ไผ่ อ๋อ
โคตรใหญ่ เพชรเท่า
เกิบอยู่ไสเกิบอยู่ไส เกิบก่อน บ่ให้ไปซอยบ่ คันมาได้มาซอยเนาะทุกคน <laughs> ป๋า
เอาห่านโหห่านมาว่านโคบผู้วอบเพิ่น
ไปเบิด มามา โตแล้วบาดเดียว อ้าสาวเมลี่ปิดไมค์บ่ทุกคน ทุกคนก็บ่ได้ยินเสียงเนาะโอ้สาวเมลี่ลืม เบิ่ง <laughs> ก็ว่าอยู่คือว่าเว้าผู้เดียวอยู่ตลอดเนาะ บ่แม่นลูกเด้อทุกคนเพิ่นเป็นหลานเนาะ ลืมเปิดไมค์เมื่อกี้นี่สาวเมลี่ก็บ่ได้เบิ่งเนาะ ลกกามื้อนี้ได้ 58 มัดทุกคนเลย บ่ฮอด 60 ซ้ำ
ขอโทษ ได้ นี่
บ่แม่นลูกเด้อทุกคนเด้อสามีลี่ยังบ่มีลูกเนาะยังบ่มีครอบครัว สามีลี่อยู่เซโนเนาะ อยู่เซโน อยู่เซโนเซโน
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว ลอยได้เอาเม เดี๋ยวเบิ้ง
เมื่อกี้นี่ปิดไมค์เนาะทุกคนอ๋อ อ้ายซาวดินไปทางใดแหละบัดนี้ ออกแล้วบ่ อีหลาคำแพงของอา อีหลาคำแพงของอาอยากไปหาหลายอ้ายเนี่ย โอ๊ย มาแล้วพี่น็อต เบิ่งมาเห็น โจมเห็น อ้าย บอกเลยแม่ว่ามีแม่ลูกกูนะ เป็นล้านเลย
เป็นหลาน
เออลูกเพ้อ
ลูกอีปอ
พ่อ
อีปอเกิน
อ่ะโอ้ แม่นลูกเนาะทุกคน กายงามๆเป็นล้าน บักอันนี้เลยเนาะ ซาเมลี่จะได้ปิดไล่แล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวสิมาไล่ให้เบิ่งใหม่เนาะซาเมลี่ขอโตไปหาอาบน้ำก่อน หาเห็ดกินแรงก่อน